สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม เมื่อนี้แอดก็ขีมาให้แนวทาง ของสูตรปูซีหา สูตรพิชิตความรวย เขามาต่อเนื่องติดต่อกันมา สามงวดสี่งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาติดต่อกันมาสามงวดละ หมู่บ้านนี่เลขก็ออกกันเลขบนก็ออกกัน แปดเจ็ดสอง เลขล่างก็ออก สามศูนย์เนาะพี่น้อง สูตรพิชิตความรวย แต่นั้นเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเป็นตัวกลับเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า เลขมันออกตัวเก่า แต่ เอฟ ซี ก็ขี้ อาจสิบ่มักเนาะพี่น้องเนาะอาจสิบ่มัก เลขมันก็ออก เจ็ดสองตัวเก่า แต่ก็บ่เปลี่ยนบ่ขึ้นแต้ม ก็เจ็ดสองเจ็ดสอง สูตรพิชิตความรวยงวดที่แล้วก็เขา วันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่ง มิถุนาหันกับเขาเจ็ดสองตรงๆบาทนี้ไม่เฮ็ดออกมามันก็ได้สองเจ็ด เลขก็มาออกเจ็ดสองตัวเก่า เป็นตัวกลับนะพี่น้องเขาตัวกลับ อันนี้เป็นบนล่าง ส่วนเลขวิ่งก็ให้สองกับหกกับเข่าสอง เลขวิ่งกับเข่าสองนะพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวกันตัวร่องเอาหนึ่งมาจากนี่ส่วนมาก มันสิมาอยู่ตัวนี้ ตัวกันตัวร่องให้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่เข่า ก็มาเข่าส่วนตัวเน้นจับคู่แทนเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวกลับ ขั้นพี่น้องเขาจับเอา ก็ขี้เข่าทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าปูก็บอก ปูก็บอกแต่ตอนปูอยู่ปูก็บอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะปูก็บอกบอกแบบใด ขั้นตรงๆสี่มันสิบ่ใครมาน้ำกันปูบอกขั้นตรงๆนี่สิบ่มา ของปูขั้นตรงๆสิบ่มา ตรงๆสี่ก็บ่มา ตรงๆสี่ก็บ่มาได้พี่น้อง มันสิมาเสียงเสียงคือจังสี่เสียงเสียงสี่นี่เนาะพี่น้องเนาะมันสิมาเสียงเสียงสี่ นั่นล่ะ มันสิมาเสียงเสียงสี่ ขั้นตรงๆมันสิบ่บ่ใครมาน้ำกัน เห็นบ่คือจังเจ็ดสองสองเจ็ดเห็นบ่พี่น้องเสียงเสียงนี่เห็นบ่ เนี่ยสังเกต อันนี้ปูก็ให้เป็นบนล่างไปกลับนะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากปูขี้จับให้จับตารางไปหาบนมันก็เลยเป็นสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสองเจ็ดกับเขาคือเก่าพี่น้องเพราะว่าปูบอก บนล่างไปกลับ นี่แหละสูตรปูซีหา แต่อาจก็เขียนแต่ว่าปูซีหาซื้อๆเนาะพี่น้องเนาะ กับสูตรของปู เอาเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง มาตามกันต่อสูตรพิชิต เลขพิชิตความรวย
เปิดกล้อง
อืม
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
เออก็เปิดเนี่ยกัน อยู่ซื้อก็ขึ้น อ่ะพี่น้องมาเบิ่งไปนับกัน วันที่หนึ่ง ตัวหนังสือบ่งามนะพี่น้องบ่งามก็เป็นอย่างเนาะ โอ้ย หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหก สูตรพิชิตความรวย ตะปูไปกับสามงวด ตะปูไป ปูไปอยู่พิษณุโลก ปูไปได้เราได้สามงวดก็เข้าทั้งสามงวดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าทั้งสามงวดเลย สูตรพิชิตความรวย คือเก่าเนาะพี่น้อง เลขมันออก แปด เจ็ด สอง เก่าสองมาตั้งคือเก่าพี่น้อง เขียนชื่อปูไว้ก่อน ปูสี่ห้าเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันจะได้ตัวเก่าเนาะพี่น้องไม่ใช่ได้ตัวเก่า พอเลขมันออกเจ็ดสองตัวเก่ามันก็ต้องได้ตัวเก่า มันออกไปแล้วเขาก็ตัดออก อืมคือเจ็ดสองมันออกไปแล้วเขาก็ตัดออก มันก็ได้ตัวเก่า แต่สิจับคือเก่าพี่น้องก็มีตัวกันตัวร่องคือเก่า จับเอาอยู่ในสี่คู่นี่ สี่ตัวนี่จับเอาอยู่ในนี่ หนึ่งก็เขียวมาเป็นตัวกันตัวร่อง ส่วนจับคู่ก็จับเอาในนี่เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดสองก็สิบ่เอา มันออกไปแล้วถ้าจับคู่ สอง หก สาม หก ถ้าพี่น้องมักหกเจ็ดก็จัดได้สามสองก็จัดได้ได้พี่น้องเด้อ สองหก สองเจ็ดแล้วก็ สามหกสามเจ็ด สามเจ็ด ขั้นจับเอาเหมือนที่ได้สี่คู่ เจ็ดสองออกไปแล้วบ่เอาตัดเนาะพี่น้อง เจ็ดสองสองเจ็ดออกไปสองงวดติดๆแล้วบ่เอา บาดนี้ตัวร่องเอาหนึ่ง หนึ่ง กัน หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดตกกันได้พี่น้องตกกันตัวร่อง ส่วนเลขวิ่งเลข วิ่ง บนล่างได้อพี่น้องบนล่าง วิ่ง บนล่างวิ่ง สาม สามกับหก งวดที่แล้วสองกับหก วันนี้เอาเอาสามกับหก เน้นที่สาม งวดที่แล้วนี่เนาะพี่น้องงวดที่แล้วสองกับหกกับเข่าสองส่วนจับคู่ก็เป็นตัวกลับ เข่าตัวกลับ เพราะว่าเลขมันออกตัวเก่ามันก็ได้ตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เกิดมาแล้วก็ได้ตัวเก่า สอง สองเจ็ดบ่เอาพอออกมาสองงวดติด ก็สิเหลือแต่แค่ สองหก สามหกสามเจ็ด ตกกันคือเอาหนึ่งมักปักเอาหนึ่ง ตกกันก็คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่ามันก็ลงในตัวเก่าแต่เลขวิ่งก็คือ บนล่างก็สามกับหกก็ให้เน้นที่สาม เน้นที่สามนะพี่น้อง ก็จะลืม ก็จะลืมตรงๆเด้อพี่น้องตรงๆมันสิบ่ใครมา คือแปด แปดสองสี่ก็บ่ใครมา เก้าสามสี่ก็บ่ใครมา ถ้าพี่น้องถ้าจะจัดได้พี่น้องอย่าลืม ถ้าศูนย์มาได้พี่น้องก็ให้ศูนย์ห้า ถ้าศูนย์มาก็ให้มาศูนย์ห้าศูนย์สามออกไปแล้ว แปดศูนย์เก้าศูนย์อย่าไปเอาได้พี่น้องไล่นอนบ่มาได้พี่น้อง ไล่นอนนี่มายาก ก็จะไปเอาให้มาเอาไล่ตั้งเสียงเสียง ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังของปูก็ได้ว่าปูบรรยายว่าจังได มีคลิปย้อนหลังเบิ่ง เอาวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหก ขอให้สุขๆกันมันเรื่อยๆเฮงสุขสุขกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็สิแคปหน้าจอไว้เนาะ พี่น้องก็จะเริ่มถ้ามักเลขคู่ ก็คือสองหก ถ้ามักเลขขีดก็คือสามหกสามเจ็ด นะพี่น้อง อันนี้ก็ ตกกันกับหนึ่งหก ขีดคู่ ก็หนึ่งกับเจ็ดก็ขีดขีด เอาถ้ามักเลขขีดก็จัดถ้ามักเลขคู่ก็จัดเนาะพี่น้องเนาะหาจับจองลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม